สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวกันที่ See Stars and Forest Resort นะคะ ก่อนจะขึ้นเครื่องบินเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ตั๋วใบละ สองร้อย บาท เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีขึ้นฟรีได้เลยค่ะ เราก็ได้ตั๋วกันมา สอง ใบค่ะ ตั๋วที่เราได้มาก็ไม่ได้เสียเปล่านะคะ เราสามารถนำมาแลกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมมานั่งทานบนเครื่องบินได้เลย ส่วนบิงซูถ้วยนี้นะคะ เด็กๆก็สั่งเพิ่มนอกเหนือจากตั๋วเครื่องบินที่เรานำมาแลกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะคะ เด็กๆชอบมากอร่อยมากเลยค่ะ ถาดใหญ่มากอร่อยกันทั้งบ้านเลยค่ะ เด็กๆทานไม่หมดนะ เหลือพ่อกับแม่ก็ทานไปเลยสิคะ ส่วนโซนด้านนอกนะคะ เราก็มาเดินชมวิวถ่ายภาพสวยๆกันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลงจากเครื่องบินมาขี่รถเล่นข้างล่างกันเลยค่ะ อันนี้คือเป็นรถไฟฟ้านะคะ เด็กๆชอบมากเลย แว้นๆไปเลยค่ะลูกพี่ สามรอบสี่รอบก็ไม่ยอมหยุดนะคะ ลูกสาว ปะกลับได้แล้ว ก่อนกลับเราก็มาถ่ายรูปสวยๆกันเลยค่ะ ไว้วันว่างพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะ ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนี่เอง บ๊ายบายค่ะ